ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add LINE มาครับ 0947570556 add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ผมมีกะลาตาเดียว หลวงพ่อน้อยครับพี่แกะราหูอมจันทร์ เอา900 บาทจ้ะพี่ กะลาตาเดียวครับพี่ เอา900 บาทครับลูกที่หนึ่ง อันนี้เป็นกะลาตาเดียวครับพี่ ยันดวงอันนี้มหาอุดนะอันนี้ไม่มีตาพี่ อันนี้ไม่มีตา ราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยครับ แค่กะลาอย่างเดียวก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วพี่เอา900ครับพี่900ลูกละ900 บาท พระนางพญาพี่ พิมพ์เข่าพิมพ์อกหนุนใหญ่ หลังเป็นพิมพ์สักคติสองหน้าครับ กูวัดนางพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากพบเจอน้อย600 บาทจ้ะพี่ มีเบี้ยแก้ เบี้ยแก้พระปิตา มีจานนะนั่นมีจาน วัดอนงนี่ครับ พ่อทัพวัดอนงจานเต็มเลยพี่ เป็นเบี้ยแก้ หายากนะพี่ หายากนะ เพิ่งได้มาเลยพี่ได้มาเมื่อคืน หาโคตรยากเลย แบบนี้พี่ สร้างน้อยพบเจอน้อยด้วยครับ เบี้ยแก้พระปิตา หายาก หายากจริงๆ เอา1,000พี่ 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋าหายากมาก หายากจริงพี่ นี่พี่ นี่เขาควายแกะนะ เขาแกะเขาแกะ สายใต้ ด้านล่างพระปิตาพี่ด้าน จานเต็มเลยเนี่ยพี่ นี่ก็จะเท่าเท่าเขาอ้อ สายใต้จ้ะพี่จ๋า องค์นี้ 1,000 บาทพี่น่าใช้หายาก จะทองเท่าเขาแกะ โอ้โหพี่สุดยอดแล้วเขาอ้อครับพี่ โอ้ยนะ หลวงปู่ทวดลอยน้ำรุ่นปี02รุ่นลอยน้ำพี่หายาก เพิ่งได้มาเลยพี่ ลอยน้ำพี่รุ่นลอยน้ำ สวยมากดำปึ๊ดเลย พิธีใหญ่พี่ปี02 1,000 บาทแต่พี่โคตรสวยเลย ปู่ทวด โคตรสวยเลยพี่ นี่วัดปากน้ำรุ่นแรกครับ เรียมกรอบเดิมๆจากวัด นี่พิมพ์ยันลึก มียันตื้นยันลึกโอ้โหมีหลายพิมพ์เหลือเกิน นี่ยันลึกพี่ยันลึก เอา600 บาท ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด อุดชันลงค์ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ ก้นอุดชันลงค์ครับเนื้อสำริด เอา900 บาท เอา900 บาท พระปิดตาพ่อดีวัดบ้านยางโอ้โหโคตรสวยเลยจ่าเต็มเลยพี่ <coughs> ขอโทษทีนะครับ หนึ่งในพระเบญจภาคีปิดตา เอา 1,000 บาท 1,000 บาท ดำปึ๊ด พระปิดตาของพ่อทัพวัดทองพี่ ดำปึ๊ดเลย แก่ทองแบบนี้ก็แล้วแก่ทอง เนื้อสำริด เนื้อสำริดพี่ 1,000 บาทหายากนะพิมพ์เนี้ย 1,000 บาทครับพี่เนื้อสำริด สวย หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ เป็นเนื้อสำริดนะครับหายากนะ พิมพ์ป้อมใหญ่ หลวงปู่บุญครับพี่พิมพ์ป้อมใหญ่เนื้อสำริดโคตรสวยเลย เขาจะมีป้อมใหญ่ป้อมเล็กครับอันนี้ป้อมใหญ่ เป็นเนื้อสำริดจ้าสวยครับพี่เอา 1,000 บาท 1,000 บาทพี่โคตรเก่าเลย สมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อกลวยครับ หลังยัน5ปี15ครับ600อันนี้600ครับปี15เหลือแล้วพระจงวัดหน้าต่างนอกครับ พร้อมรูปถ่าย หลวงพ่อจง ชุดนี้เอา600จ้า600ตะกรุดผงยาจินดามณีถักเชือก หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เอา700พระยอดธงเนื้อสำริดเงินครับ พระกุอยุธยา เก่ามาก เอา600 600ยังอยู่นะพี่ พระล่วงลางปืนพี่สุโขทัยสวรรคโลกมีใยแมงมุมแตกเต็มเลย1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่ นี่ลงรักน้ำเกลี้ยงนี่พี่นะสวยนะ ปิดตาแหวนพี่รอดหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เก่าลักรอดหมดแล้วพี่ เอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยครับเนี่ย พี่ดูลากันรอดหมดแล้วเก่าครับ เอา600 บาทพี่600 600 บาท พี่หลวงพ่อพระใสรุ่นแรก หายากนะพี่นะพ่อพระใสนะ เพชรพลอยยังอยู่เลย หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใสรุ่นแรกพี่ องค์นี้ 1,000 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อพระใสรุ่นแรกครับ 1,000 บาท หลวงพ่อคนวัดบางแสครับพี่ หลวงพ่อคนครับหล่อโบราณรุ่นแรก เอา600ปู่ทวดดีกว่าพี่ปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำ โคตรสวยเลยเพิ่งได้มาใหม่ โอ้โหสวย สวยมากครับพี่เอา700ครับ700 700 บาท มา เพิ่งได้มาใหม่ครับวันนั้นขายไปแล้วนะ พิมพ์ A ครับพี่ นวะ ตัดชิดพิมพ์พิเศษ นี่เราตัดไหมพี่ ตัดชิด เอา700 700จ้า ชอบโทรครับ add LINE มาเลยนะ โอ้โหพี่เหรียญพ่อปู่วัดกกกากนี่สายเหนียวพี่หาโคตรยากเลยปี02เจ้าของเดิมเขาเหน็บไว้อะพี่ ได้มาแบบเนี้ยนี่หายากนะ ปี02พ่อปู่วัดกกกากพี่ สมุทรสาครสงครามอะไรพี่สายเหนียวประสบการณ์ดี เขาเล่นหากันนะหายากนะพี่อันนี้ปี02เอา600เอา600จ้าชอบโทรชอบอะไรมานะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ ยัง1,000 บาท 1,000 บาทจ้า ยังมีนี้อยู่นะ เสียงพ่อแก่หลวงปู่บุญครับพี่ผงยา เอา700 บาท700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะจ๊ะ ปิดตาพี่ พอเฮียงวัดป่าชลบุรีโคตรสวยเลย นี่หลังแบบ เนื้อผสมกะลาอะไรพี่ เนื้อผสมกะลา เอา600น่าใช้ครับ600ครับพี่ พระสมเด็จวัดระฆังพี่ กิ่งใหญ่ สวย ขนาดห้อยคอ เนื้อสำริด พระกิ่งวัดสุทัศน์ พระกิ่งวัดสุทัศน์ สวยพี่ตำเป็นเลยเอา1,000 1,000 บาทจ้า พี่นี่ เนื้อทองคำนะจ้า ทองคำแท้นะจ้า ว่าจะไม่ขายละ อยากจะขายก็ขาย หลวงปู่ทวดครับพี่เม็ดแตง เป็นเนื้อทองคำครับพี่ เลี่ยมเงิน เอา10,000พี่10,000เนื้อทองคำ10,000 บาทพี่เนื้อทองคำ เนื้อทองคำพี่ ที่ว่าเอาทำหัวแหวนนั่นเนี่ยฮะ เนื้อปี0กว่า ที่ทำหัวแหวนพี่หรือว่าเม็ดหัวแหวนหลวงปู่ทวด แผ่นปั๊ม10,000 บาทแต่พี่เลี่ยมเงินนั้นเนื้อทองคำนะ10,000 บาทนะพี่ ทองคำแท้ มีแผ่นใบเช็คทองให้ด้วยนะว่าเป็นทองแท้พี่ นี่พี่10,000ครับพี่10,000 บาท ขอโทษทีที่แพงหน่อยนะพี่ว่าเป็นทองคำอะพี่ ก็เลยแพงนะพี่เนาะ ต้องขอโทษทีนะครับ อ่ะพี่ ดูพระกิ่งวัดสุทัศน์อีกหนึ่งองค์เนื้อสำริดโคตรเก่าเลยพันเดียว สุทัศน์ พระหลักแสนนะเนี่ยเอาขายกันเป็นแสน ดูครับ1,000 บาท 1,000 บาทจ้า พี่ชอบพี่โทรมาพี่ add LINE มานะครับ เบอร์นี้เลย EP นี้ต้องกราบสวัสดีครับ